ภาพล่าสุด น้องหมูหยอง เจอตัวอยู่ประเทศนี้มีว่าที่ภรรยา เชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังคงจำได้เป็นอย่างดีสำหรับดาราเด็กแพทริก ชานนท์ มกมณีที่เคยมีผลงานการแสดงตั้งแต่อายุเพียง 7 ขวบเท่านั้น แถมยังโด่งดังอีกด้วย ซึ่งละครเรื่องนั้นก็คือ คุณพ่อรับจ้าง โดยเขาได้รับบทเป็นหมูหอหีบยยักษ์อ่อนงอหูแพทริก ชานนท์ มกมณี ต้องบอกเลยว่าหายจาก วงการไปนานเลยล่าสุดโตเป็นหนุ่มแล้ว ผันตัวมาเป็นดีเจประจำคลื่น แถมโตขึ้นแล้วหล่อหนักมากล่าสุด เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพ สวีทกับแฟนสาวอีกด้วยเอาเป็นว่า เราไปส่องชีวิตล่าสุดของเขากัน ซึ่งเวลาก็เรียกว่าผ่านไปนานแล้ว เจ้าหมูหยองน้อยก็กลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแถมหล่อขึ้นมากๆ เลยด้วยหนุ่มคนนี้เรียกว่าสามารถทำได้ทุกอย่างเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงในแบบพิธีกรสำหรับปัจจุบันนั้น ก็มีข่าวออกมาว่าหลังก่อนหน้านี้มี ข่าวลือว่าเจ้าตัวเตรียมเข้าประตูวิวาห์แบบสายฟ้าแลบกับหวานใจสาวลิต้านภัสนันท์เบญจมาศหลังคบหาดูใจกันมาประมาณ 3 ปีโดยล่าสุดเจ้าตัว ได้เปิดใจยอมรับว่าเตรียมจะเข้าพิธีหมั้นในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ พร้อมบอกว่าเหตุผลที่หมั้น เพราะรู้สึกว่าระยะเวลาที่คบหากันมาทำให้เรียนรู้อะไรกันมากขึ้น และอยากทำให้ถูกต้องตามประเพณี และยืนยันว่าไม่ได้มีใครตั้งท้องตามที่หลายคนเข้าใจ ส่วนแพลนแต่งงานทั้งคู่ก็บอกว่ามีมองไว้บ้างแต่ยังไม่ใช่เร็วๆ นี้ เพราะทั้งสองคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ซึ่งกว่าจะถึงวันนั้น ได้รู้สึกว่าจะต้องถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน ไม่ใช่ว่าอยากจะแต่งก็แต่งได้เลย บวกกับตอนนี้พ่อแม่ของลิต้าเองก็ยังอยู่ประเทศฟินแลนด์และญาติญาติเองก็ยังอยู่ในประเทศสวีเดน ไม่สามารถเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้และเรื่อง ของสถานการณ์ปัจจุบันที่ยังไม่ลงตัวจึงอยากรอให้มีความพร้อมมากกว่านี้ก่อน ดังนั้นในงานหมั้นที่จะเกิดขึ้นทางครอบครัวของลิต้าก็จะทำได้เพียงแค่ วิดีโอคอลเข้ามาร่วมงานเท่านั้น ด้านลิต้าบอกว่าแฟนตัวเองหล่อมาก ไปไหนก็มีแต่คนทักว่าแฟนหล่อยอมรับว่าห่วงมาก แต่ที่สำคัญคือผู้ชายคนนี้เป็นคน ที่สม่ำเสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และครอบครัวก็น่ารักกับตนทุกครั้งที่เจอขณะที่แพทริกระบุว่าลิต้าเป็นผู้หญิงที่น่ารัก และอยู่เคียงข้างตัวเองตลอด ทุกครั้งที่อยู่ข้างๆ จะได้รับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และพลังบวกเสมอแม้ว่าทุกครั้งที่เขาจะแสดงอาการหวงแต่ก็จะเป็นการหวงแบบมีเหตุผลไม่ถึงขั้นงี่เง่า นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเปิดเผยอีกว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้ทั้งสองคนไปด้วยกันได้ก็เพราะมักจะรับงานพิธีกรคู่กันมาโดยตลอด จึงทำให้รู้ใจเข้ากันมากขึ้น